จะเตรียมตัวเตรียมชีวิตอย่างไรเมื่อเรามีอายุมากขึ้น เพราะเมื่อเรามีอายุมากขึ้น สถานการณ์หลายอย่างที่เราต้องเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ร่างกาย จิตใจ จิตวิญญาณ จึงเป็นส่วนสำคัญที่เราต้อง รับมือกับมัน วันนี้ก็จะมาหนุนใจพี่น้องนะครับ การเตรียมชีวิตสู่การเป็นผู้ที่ จะเป็นผู้ที่สูงอายุหรือมีอายุมากขึ้น สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับ ในรายการพลังชีวิตกับผมเจริญยติกุลนะครับ หัวข้อในวันนี้เป็นหัวข้อที่ทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้ อยู่ที่ว่าใครจะเตรียมตัวและใครไม่ได้เตรียมตัว เพราะเนื่องจากว่าเมื่อเราอายุมากขึ้น ใน วัยชรานะครับ หรืออายุสูงขึ้นเนี่ย หลายคนไม่ได้เตรียมตัวก็จะเกิดอาการเหงา เกิดอาการว้าเหวเกิดอาการที่ไม่ได้เตรียมตัวด้านสุขภาพด้านการเงิน ก็จึงทำให้เขาเป็นคนที่เฉา ผมเห็นหลายชีวิตนะครับ ที่ เมื่ออายุมากขึ้นแล้ว ก็ต้องอยู่อย่างตัวคนเดียว หรือว่าอยู่กับครอบครัว แต่ก็เหมือนเด็กคนหนึ่งที่เรียกร้องทำความรำคาญให้กับคนรอบข้าง จึงอยากจะมา สอนพวกเรานะครับ ชีวิตเราเป็นชีวิตที่มีวัยก็คือ วัยเด็กหรือวัยลูก แล้วก็วัยคนหนุ่มสาว และเข้าสู่วัยของผู้สูงอายุ แต่เมื่อไปสู่วัยผู้สูงอายุ ถ้าเราไม่เตรียมตัว เราก็จะพบสถานการณ์ที่เราจะต้องรับความกดดันอย่างมากมายนะครับ วัยผู้สูงอายุนั้นมีอยู่2มุมใน พระคัมภีร์บอกว่าเป็นวัยของบิดา คือวัยบิดาหมายความว่าเมื่อเป็นผู้ที่สูงอายุ เรามีความคุ้นเคยกับพระเจ้า มีการเติบโตฝ่ายวิญญาณ เราจะเหมือนพ่อนะครับ เป็นวัยบิดาที่สนิทสนมคุ้นเคยกับพระเจ้า แล้วก็เป็นพรแก่ผู้อื่น หรือเป็นผู้สูงอายุที่มืดมน ในปัญญาจารย์บทที่ 12 นะ ข้อที่ 1 บอกว่า ก่อนที่ยามทุกข์ร้อนจะมาถึง และปีเดือนใกล้เข้ามา ที่ชีวิตจะไม่มีความเพลิดเพลิน ในเดือนปีของเขา ก็หมายความว่าก่อนที่วันนั้นเป็นวัยที่เราชรามานะครับ เป็นวัยที่มีแต่ความทุกข์ร้อน <laughs> ในด้านร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ เพราะเราไม่เติบโต เราไม่ได้เตรียมตัวนะครับ และไม่มีความเพลิดเพลินก็หมายความว่าอาหารการกินเนี่ยมันก็กินไม่อร่อยล่ะ เที่ยวก็จะไม่สนุก ดังนั้นการเตรียมตัวนะครับเพื่อเข้าสู่วัยนั้นจึงสำคัญ ผมจะบอกถึงปัญหาของวัยของผู้สูงอายุที่จะมาถึงนะครับ ปัญหาที่หนึ่งก็คือว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกาย โดยที่ความเสื่อมของร่างกาย การเปลี่ยนแปลงด้านสรีระ วิทยา หรือรูปร่างการหลับก็จะยาก การนอนก็จะยาก อาหารก็จะย่อยไม่ค่อยดี ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความดันโลหิตเบาหวานโรคหัวใจ การเปลี่ยนแปลงด้านรูปร่างนะครับ อย่างที่บอกว่าผิวหนังก็จะเหี่ยวย่นลง น้ำหนักตัวก็เปลี่ยนแปลง เนื้อหนังนะครับ มันจะไม่มีละ จากคนที่สมบูรณ์นะครับ เนื้อมันจะน้อยลง ไม่เพียงเท่านั้น ความแข็งแรงก็จะลดลง นี่คือปัญหาด้านของร่างกาย อีกด้านหนึ่งนะครับ ปัญหาด้านจิตใจอารมณ์ คนแก่เนี่ยก็จะสังเกตนะครับ ขี้เหงาง่าย หรือความเครียดจากร่างกาย บางคนก็ต้องสูญเสียคนรักสูญเสีย ฐานะทางสังคม เกิดอาการซึมเศร้า การเปลี่ยนแปลงในฮอร์โมนของร่างกายนะครับสำหรับสุภาพสตรีก็จะเป็นเขาเรียกว่าเข้าสู่วัยทองใช่ไหมหรือผู้ชายนะครับ การเปลี่ยนแปลงด้านสติปัญญาความจำก็จะไม่ค่อยดีเหมือนเดิมนะครับ และการเปลี่ยนแปลง ด้านที่2เนี่ยด้านจิตใจด้านอารมณ์เนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าจะกลายเป็นคนที่เหงาไปเลยนะครับ เป็นคนที่เฉาไป แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่3คือการเปลี่ยนแปลงด้านสังคมนะครับ เมื่อตอนนั้นเนี่ยเมื่อไม่ได้ทำงานแล้ว การสูญเสียรายได้ประจำการสูญเสียคนที่รักเพื่อนๆก็เริ่มจากไป บางคนคนรักหรือคู่สมรสนะครับ ต้องมีการหย่าร้างหรือว่าตายไป และบางคนก็ปรับตัวกับบทบาทใหม่ไม่ได้ เป็นบทบาทของปู่ย่าตายายผู้สูงอายุเข้าสังคมน้อยลง มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงด้านสังคมนะครับ ถ้าไม่ปรับตัวเนี่ย เห็นว่าผู้สูงอายุหลายคนก็ฆ่าตัวตาย หรือเฉาตาย หรือบางคนนะครับ ถูกลูกหลานไปไว้ที่บ้านพักคนชราโอ้ยิ่งเหงาเลยนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็คือด้านที่4คือการเปลี่ยนแปลงด้านการเงิน เงินส่วนใหญ่ที่มีนะครับ ก็จะใช้ไปแต่เงินหามาก็จะน้อย และเงินที่มีอยู่นะครับ ก็จะเอาไปใช้ในกับยากับหมอเนี่ยเป็นส่วนใหญ่นี่คือปัญหาที่4คือปัญหาด้านการเงิน แล้วก็ปัญหาด้านที่5นะครับ ปัญหาด้านการดูแลตัวเอง เราดูแลตัวเองไม่ได้ดีเหมือนก่อนนะครับ เราต้องให้มีผู้อื่นมาดูแล การเดินทางอาจจะไม่สะดวกเหมือนเดิม หรือว่าการตัดสินใจก็ช้าลงต้องพึ่งพาผู้อื่น นี่คือปัญหาของคนที่สูงอายุจะตามมานะครับ ถามว่าใครจะเป็นทุกคนนะครับ แต่ว่าเราต้องเรียนรู้ไปก่อน ผมจึงบอกพระวจนะพระเจ้า2ตอนไว้ไง1ยอห์นบทที่2ข้อ13นะครับ ให้เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณ เป็นเหมือนบิดามารดาฝ่ายวิญญาณ เขาเรียกว่าพ่อแม่ฝ่ายวิญญาณ เราก็จะมีความสุข มีลูกหลานนะครับ ฝ่ายวิญญาณล้อมรอบ แต่ถ้าเราเติบโตนะครับ โดยที่ไม่โตฝ่ายวิญญาณนะครับ เราก็จะมองว่าเมื่อเราแก่มาตามปัญญาจารย์บทที่12ข้อที่1เนี่ย เราจะเหมือนคนแก่นะครับ ที่มืดมน หมดพลังหมดไฟกินอะไรก็ไม่อร่อยนะ วันนี้นะครับจะแนะนำการเติบโต ฝ่ายจิตวิญญาณเมื่อเราอายุมากขึ้นเพื่อจะเป็นพ่อแม่ฝ่ายวิญญาณหรือเป็นคนที่มีคุณค่านะครับเอาละมาดูนะครับสิ่งที่เราต้องมีสิ่งแรกพี่น้องฝึกตั้งแต่วันนี้เลยนะครับเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างล่ะเตรียมเรื่องแรกคือเตรียมเรื่องวิถีชีวิตอย่างน้อยนะครับต้องมีงานอดิเรกหรือว่ามี passion นะครับอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอาจารย์ก็มีงานอดิเรกส่วนตัวนะครับตั้งแต่วัยเด็กจนถึงผู้ใหญ่เนี่ยก็คือเรื่องดนตรีเพราะว่ามันไม่ได้เฉาไม่ได้เหงานะครับแปลเพลง เล่นดนตรีเดี๋ยวนี้ก็มาเล่นดนตรีในโบสถ์มันไม่เหงา บางคนนี่ไม่ยอมมีงานอดิเรกนะครับไม่เอาอะไรสักอย่างเดี๋ยวแก่มาจะเหงานะครับและไม่เพียงเท่านั้นนะครับอย่างอาจารย์ก็มีนะครับการพัฒนาตัวเองเช่น เดี๋ยวนี้อายุมากขึ้นเนี่ยก็มาทำพอดแคสต์หรือว่ามาทำ YouTube มันเลยไม่เหงา นะนี่คือสิ่งที่สำคัญมากพร้อมจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอย่าปฏิเสธสิ่งใหม่ๆเดี๋ยวนี้อาจารย์ก็เรียนเกี่ยวกับ AI ที่จะมาเอา AI มาช่วยในการทำ YouTube การเตรียมที่2นะครับเตรียมใจที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับเรานะครับก็หมายความว่าเมื่อเราเติบโตอายุมากขึ้น เป็นผู้ใหญ่ เรารับการเปลี่ยนแปลงยอมรับในความแก่ของเราพูดตรงๆนะครับอาจารย์เตรียมตัวมาก่อนนะครับที่เตรียมใจว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นเราจะเรียนรู้ในการเป็นผู้สูงอายุที่มีประโยชน์อย่างไร ยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะครับว่าเราไม่ได้ หนุ่มหรือหน้าตาเราไม่ได้แบบอ่อนเหมือนเดิมก็ดำเนินชีวิตให้เหมาะสมกับคนที่เป็นผู้ใหญ่ ที่จะให้ความรักแก่ลูกหลานอย่างไรที่จะดูแลนะครับเป็นฝ่ายดูแลไม่ใช่เป็นฝ่ายที่จะรอรับเห็นไหมบางคนไม่รับการเปลี่ยนแปลงไม่ยอมรับคือต้องการคนที่จะปฏิบัติกับเราเหมือนวัยรุ่นไม่ได้เลยนะครับหรือต้องการให้คนมา ยอมรับเราเหมือนวัยรุ่นก็ไม่ได้ก็ยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะครับอาจารย์ก็รู้ว่าความจำมันคิดได้ช้าลง การเคลื่อนไหวได้ช้าลงแต่เราต้องภูมิใจนะครับการเปลี่ยนแปลงนี้ที่พูดแบบนี้ก็ให้เราภูมิใจเพราะว่าพี่น้องคุณค่าของผู้สูงอายุนี่มีประโยชน์นะครับอย่างน้อยเนี่ยอาจารย์ก็รู้ว่าประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยที่เราจะแบ่งปันให้ที่จะแนะนำน้องรุ่นใหม่เนี่ยประสบการณ์หรือสิ่งที่มีคือพรฝ่ายวิญญาณนะที่เราจะมอบให้กับคนรุ่นใหม่ไปได้นี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับยอมรับการเปลี่ยนแปลงเพื่อปรับปรุงในการที่จะเป็นพรแก่คนรุ่นใหม่ต้องเป็นคนที่ทำใจนะครับอย่าเป็นคนแบบโอ้อายุมากแล้วนะกลับกลายเป็นคนที่เรียกร้องละทำไมเด็กๆไม่มาคอยดูแลเอาใจใส่ทำไมเด็กๆไม่มีคนรอบข้างที่มาทำนู่นทำนี่แทนให้ทำไมไม่มีคนมาคอยเอาใจไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ แทนที่เราจะรอแบบนี้เราก็ต้องเป็นคนที่คอยดูแล คอยเอาใจใส่ คอยให้คำแนะนำแก่ผู้อื่น คอยให้กำลังใจ เพราะว่าพูดอีกประโยคนึงนะครับ ลุงเนี่ย <laughs> อาจารย์ถือว่าเป็นลุงได้นะ ผ่านโลกมาเยอะนะ พร้อมจะสอน พร้อมจะแนะนำ และพร้อมที่จะเอาบทเรียนที่ผิดพลาดในอดีตเนี่ยมาเป็นบทเรียนแก่คนรุ่นต่อไป ยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้นะ และยอมรับการปฏิบัติต่อลูกหลานที่ปฏิบัติเราเหมือนคนแก่นะหมายความว่าเขาเห็นว่าเราเป็นผู้สูงอายุนะครับ บางคนรับไม่ได้นะ ต้องการผู้อื่นปฏิบัติทำกับเราอย่างเป็นวัยรุ่นเนี่ย อันนี้ไม่ถูกนะครับ ต้องเป็นผู้ที่เป็นปูชนียบุคคล ผมใช้คำว่าเป็นทรัพยากรบุคคลนะครับนะมีคำพูดหนึ่งนะครับ บอกว่าอะไรที่ทันสมัยอยู่เสมอนะครับ มันก็จะหมดอายุหมดยุค ยกตัวอย่าง รถ EV เห็นไหมรุ่นใหม่มาละ มือถือนะครับหมดสมัยหมดรุ่นปีต่อปีเลยนะครับ แต่อะไรที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงจำไว้ มันจะมีคุณค่าอยู่เสมอ เพราะเราบอกว่าเราต้องทำตัวนะครับ ให้สง่าศักดิ์สิทธิ์สะอาดบริสุทธิ์ แล้วก็ทำตัวเหมือนพ่อทำตัวที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่มีคุณค่า ดำเนินชีวิตเป็นแบบอย่างที่สะอาดบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ มันจะมีคุณค่าตลอดไป และมันจะเป็นพรแก่ผู้อื่น แต่ถ้าหากว่าแม่อายุแก่แล้วพยายามทำตัวเป็นเซเลบริตี้นะครับทำตัวเป็นวัยรุ่นที่จะต้องทันสมัยเสมอนะครับ มันสู้วัยรุ่นไม่ได้หรอก มันสู้คนรุ่นใหม่ไม่ได้หรอก แต่แทนที่จะทำตัวให้เป็นปูชนีบุคคลบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์สะอาด และคอยให้กำลังใจคอยสั่งสอน อันเนี้ยเราจะอยู่ได้อย่างยาวนานและจะไม่เหงานะครับ เพราะว่าคนมาหาเราในยามชราเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการมาหาแฟน หรือเขาไม่ได้ต้องการมาหาดารานะ หรือมาหาวัยรุ่นที่คุยเหมือนกัน เขาต้องการความรักความอบอุ่นและประสบการณ์ชีวิต ดังนั้นต้องยอมรับและปรับตัวให้ได้นะครับ เอามาดูนะครับ การเตรียมตัวที่3นะครับ เตรียมด้านสุขภาพ โอ้คนแก่นี่มีปัญหานะครับ สุขภาพไม่ดีเนี่ย คนมาเยี่ยมคนมาหานะครับ แทนที่จะมารับพรรับการหนุนใจนะครับ มาต้องมาคอยดูแลนะครับ คนแก่ที่สุขภาพก็ไม่ดีอ่อนแอ เจ็บออดออดแอดแอดขี้บน ดังนั้นมันต้องเตรียมสุขภาพ การออกกำลังกายจึงสำคัญ การออกกำลังกายไม่ใช่มาออกตอนแก่นะฮะ แต่ต้องออกตั้งแต่ตอนนี้เราต้องสร้างกล้ามเนื้อ สร้างความแข็งแกร่ง และไม่เพียงเท่านั้น ควรจะตรวจสุขภาพอยู่เสมอนะครับ ว่ามีโรคประจำตัวอะไรจะได้แก้ไขนะแล้วก็ปรับตัวต้องมีประกันสุขภาพนะครับ หนุนใจให้ทำประกันสุขภาพ เพราะตอนแก่เนี่ยเจ็บป่วยบ่อย แต่เราก็ต้องมีวินัยสุขภาพนะครับเนี่ยต้องเตรียมตัวนะครับ ฝึกนะบางคนนี่ไม่ได้เตรียมตัวอายุมากขึ้นก็ไม่สามารถมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงได้นะครับ การเตรียมที่4นะครับ ต้องเตรียมวางแผนการเงิน หลายคนนี่ไม่วางแผนการเงินเลยนะครับ ต้องประเมินค่าใช้จ่ายแต่ละเดือน แล้วก็สัดส่วนในการเก็บออมเท่าไหร่ เพื่ออนาคต สัดส่วนในการที่จะใช้จ่ายประจำเดือนประเมินรายได้ให้ได้นะครับดังนั้นต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน อันนี้ก็หนุนใจพี่น้องนะครับว่าเพราะว่าเราต้องเรียนรู้ในการสะสมเงินเมื่อแก่แล้วเนี่ยอินคัมมันจะน้อยเพราะเวลาคนอายุมากขึ้นเนี่ยเงินก็ไม่มีนะจะทำอย่างไร การเตรียมที่5นะครับก็คือการเตรียมชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณโอ้อันนี้สำคัญมากการเตรียมชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณเนี่ยเพราะทำไมครับเพราะว่าคนแก่สังเกตนะครับเขาบอกว่ายิ่งแก่ยิ่งเหมือนเด็กเขาบอกว่าเมื่อเราอายุแก่ลงนะครับมากขึ้นเนี่ยไอตัวเป็นเด็กของเราภายในอ่ะมันจะปรากฏขึ้นเคยเห็นไหมคนแก่เรียกร้องงอแงแล้วก็เอาแต่ใจการเตรียมจิตวิญญาณสำคัญเหตุนี้เองผมอยากจะหนุนใจนะครับเราจึงต้องมีการศึกษาพระวจนะพระเจ้า ในกลุ่มนะแต่ละโบสถ์จะมีไม่เหมือนกันนะมีชื่อไม่เหมือนกันนะฮะหรือว่าการมี mentor ที่ดีที่เป็นผู้ใหญ่ที่คอยแนะนำนะครับที่จะคอยแนะนำชีวิตเราเมื่อแก่มาแล้วเนี่ยจะได้เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณนะเมื่อแก่มาแล้วนะครับเราจะได้เป็น mentor เป็นพ่อแม่ฝ่ายวิญญาณแต่ไม่ใช่เหงาการพัฒนาฝ่ายจิตวิญญาณเนี่ยทำให้จิตใจภายในจิตวิญญาณภายในเติบโตขึ้นทำไมครับเมื่อเราแก่มาตรงนี้เพื่อนที่ดีที่สุดคือพระเจ้านะครับดังที่อาจารย์ยอห์นบอกว่าท่านทั้งหลายที่เป็นบิดาท่านคุ้นเคยกับพระองค์ผู้ดำรงอยู่ในปฐมกาลหมายว่าคุ้นเคยกับพระเจ้าแต่คนที่ไม่เฝ้าเดี่ยวนี่นะไม่สร้างนิสัยเฝ้าเดี่ยวเนี่ยนะครับหรือไม่ศึกษาพระวจนะเนี่ยเขาไม่เติบโตฝ่ายจิตวิญญาณไม่รู้พระวจนะแก่มานี่จะเหมือนเด็กเหมือนเด็กแบบคนชาวโลกเลยนะครับอันนี้ก็หนุนใจแต่วันนี้ว่าทำไมพระเจ้าให้มีสปาโตให้มีการศึกษาพระวจนะเพื่อเราจะได้เติบโตฝ่ายวิญญาณ นะครับนี่คือการเตรียมฝ่ายจิตวิญญาณสำคัญมากเพื่อเราจะไม่เป็นเด็กตอนที่เราแก่แต่มันไปทำตอนนั้นไม่ได้ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับอ่ะมาดูเตรียมที่6นะครับเตรียมที่6นี้ก็คือเขาเรียกว่าเตรียมด้านจิตใจ บางคนนี่จิตใจนี่ไม่เติบโตเคยเห็นคนแก่มีอคติไหมคนแก่ลำเอียงคนแก่ยึดถือยึดมั่นคนแก่เนี่ยมองคนเนี่ยมองที่ภายนอกเนี่ยแต่ต้องเป็นคนที่อายุมากขึ้นนะครับมีจิตใจทัศนคติต่อคนที่ดีมีความรักมีการให้อภัยมีความเมตตา มองข้ามความผิดได้นะมองที่ตัวตนของเขาในความดีของเขาอย่าไปมองเรื่องของความผิดพลาดภายนอกเนี่ยต้องเป็นคนที่มีจิตใจที่ดี มีจิตใจที่งดงาม มีแต่ให้นะครับแต่คนแก่ที่ไม่โตมีแต่รอจะรับนะคนแก่ที่โตนะครับมีความอดกลั้นอดทนแต่คนแก่ไม่โตนะครับมีแต่อารมณ์ฉุนเฉียวนะครับระเบิดง่ายคนแก่ที่โตเนี่ยเขาจะไม่เป็นคนขี้น้อยใจนะครับเป็นคนที่เข้าใจผู้อื่นแต่คนแก่ไม่โตนะครับเป็นคนที่ต้องการคนมาเอาใจ นะไม่เข้าใจใครง่ายๆนะครับสรุปง่ายแล้วอย่าไปคุยป้าคนนี้ป้าคนนี้คุยไม่รู้เรื่อง นะครับลุงคนนี้แกเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองเป็นคนที่มองมุมเดียวไม่สามารถมองลึกซึ้งมองหลายมุมได้เพราะว่าเขาไม่เคยฝึกด้านจิตใจมาก่อนนะครับทัศนคติก็ไม่ดี เนี่ยการเตรียม ที่6ด้านจิตใจเนี่ยจึงสำคัญนะครับ และการเตรียมที่7นะครับอันนี้หนุนใจเลยพี่น้องคริสเตียนทั้งหลายอาจารย์เนี่ยสอนได้เพราะอาจารย์อยู่ในช่วงของวัยผู้สูงอายุละและอาจารย์ก็อยู่ท่ามกลางคนมากมายนะครับจำไว้เลยฝึกที่จะบำบัดเยียวยาฝึกจะอธิษฐานเผื่อคน หรือฝึกนะครับที่จะเป็นพี่เลี้ยง mentor จะได้สอนผู้อื่นเพราะว่าเมื่อเราอายุมากขึ้น ก็ต้องยอมรับนะครับวันหนึ่งลูกเราก็ต้องแต่งงานออกไป วันหนึ่งมาเพื่อนฝูงนะครับก็จะจากเราไป <laughs> น้อยลงแต่ถ้าเรามีคริสตจักรเนี่ยมันดีอย่างนะครับก็คือว่าเรามาที่โบสถ์เราสามารถที่จะทำพันธกิจเราจะได้ไม่เหงานะครับเพราะตอนนั้นคงไม่ได้ทำงานละเพราะตอนนั้นนะครับอายุเรามากและตอนนั้นเนี่ยเราคงจะอยู่แบบโดดเดี่ยวเพราะว่าเพื่อนฝูงก็จากลาไปสู่สวรรค์ <laughs> แล้วก็ลูกหลานก็คงแต่งงานไปหมดแต่ถ้าเรายังทำภารกิจได้นะครับมันจะช่วยให้เราตอนแก่เนี่ยคนจะเข้ามาหาเรานะฮะแต่ถ้าหากว่าเราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับไม่ได้ฝึกเตรียมไว้ก่อนนะฮะแก่มาเนี่ยเราจะอยู่โดดเดี่ยวคนเดียวนะครับอันนี้ก็เลยหนุนใจพี่น้องว่าทำไมต้องรับใช้พระเจ้าและตอนแก่มาเนี่ยเราคงรับใช้พระเจ้าแบบคนหนุ่มสาวไม่ได้ละเช่นจะเดินทางไปนู่นเดินทางไปนี่มันลำบากแต่เราสามารถอยู่ที่บ้านมีคนมาหาไปที่โบสถ์ได้ปฏิบัติพี่น้องเล็กๆน้อยๆช่วยงานโบสถ์เล็กๆน้อยๆจึงทำให้เรามีชีวิตชีวานะครับและสุดท้ายนะครับการเตรียมที่8นะครับผมใช้คำว่าเตรียมใจยอมรับและรักเพื่อนฝูงไว้ให้ดี ในชีวิตเรานะครับไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนมากมายแต่ขอให้มีเพื่อนแค่2คน3คนที่เข้าใจแล้วก็รักผูกพันกันตลอดไปก็ดีที่สุดเราจะได้มีเพื่อนที่คุยสัพเพเหระได้เพื่อนระบายความในใจได้คำว่าเพื่อนของผมนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่มีอายุเท่ากันนะฮะเพราะว่าคนบางคนเนี่ยอายุเขาน้อยนะฮะแต่วุฒิภาวะเขาสูง <laughs> ดังนั้นคำว่าเพื่อนนะอยู่ที่ว่าคุยแล้วสบายใจฟังให้ดีนะฮะคุยแล้วสบายใจเพื่อนเป็นคนที่เขาสามารถฟังได้ทุกเรื่องเป็นคนที่เราสามารถระบายได้ทุกเรื่องเป็นคนที่ยอมรับจุดอ่อนเราได้นี่คือว่าเพื่อน ในบั้นปลายชีวิตนะครับก็จึงบอกว่าอย่าเป็นคนที่ไม่เอาใครเลยอ่ะแล้วตอนนั้นแก่มาก็เหงาจะหาหวังว่าจะมีใครมาเป็นเพื่อนไม่ใช่ความสัมพันธ์ของเพื่อนที่ดีมันเริ่มต้นจากวันนี้นะครับระยะยาวอาจารย์มีเพื่อนตั้งแต่อยู่ป.4 นะฮะป.5 โอ้วันนี้นะฮะก็ยังคุยกันอยู่เลยนะครับเพราะเรามีเพื่อน ไปไหนก็เจอกันได้จึงเป็นคนที่ไม่เหงาเลยนะครับแล้วก็มีลูกๆฝ่ายวิญญาณที่คอยสอนคอยแนะนำคอยคุยกันอันนี้อยู่ที่เราต้องเป็นคนที่เริ่มต้นก่อนอย่ารอที่ใครต้องมาหาเรานะครับเราจะมีเพื่อนได้เราต้องเป็นคนที่ให้ออกไปเป็นคนที่จ่ายราคาแต่อย่าเป็นคนที่รอแต่รับไม่มีแน่นอนนะครับวันนี้ก็เลยหนุนใจเรานะครับ8ข้อในการที่เตรียมตัวที่จะเป็นผู้สูงอายุในอนาคตและบางคนก็เริ่มแล้วนี่เริ่ม40นะ50เริ่มแล้วนะครับ50เนี่ยก็คือครึ่งทศวรรษแล้วนะครับเดี๋ยว60 70เนี่ยแต่ว่ามันต้องเตรียมตั้งแต่วันนี้ก็หนุนใจเราขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับสวัสดีครับ